เวอร์ไวท์เว็บเอสอาบูเลตเสนอรายการตำนานพุทธคุณเรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดังวัตถุมงคลสุดขลังนำเสนอโดยอาจารย์ชาติราชครูพระของกูกูเสกเป็นเอกสุดหมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือนสวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านพบเจอกันเป็นประจำในช่องตำนานพุทธคุณแห่งนี้ ผมอาจารย์ชาติราชครูมาพบมาเจอกับท่านเพื่อที่จะแนะนำสุดยอดวัตถุมงคลซึ่งผมพินิจพิจารณาแล้วเห็นว่าดีจริงครังจริงจึงนำมาแนะนำให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันครับในวันนี้ในครั้งนี้เรามารู้จักตะกรุดซึ่งเป็นตะกรุดสุดวิเศษเป็นตะกรุดสุดครังอีกตำลับอีกวิชาหนึ่งของพระเดชพระคุณหลวงพ่อชำนาญ ที่ท่านสร้างท่านทาเอาไว้ในขณะที่ท่านครองวัดบางกุฎีทองตะกรุดที่ว่าเป็นตะกรุดสุดขลังจริงๆครับสร้างเพียงแค่899ดอกเท่านั้นชื่อว่าตะกรุดมหาราชน้อยอ้าวชื่อตะกรุดมหาราชน้อยนะครับตะกรุดนี้มีความเข้มขลังมีความศักดิ์สิทธิ์มากอ้าวเข้าเรื่องนะตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ย พระพุทธคุณจะคล้ายกับตะกุดมหาราชใหญ่แต่จะเด่นในเรื่องการเสริมดวงชะตาลูกศิษย์ยุคแรกๆร,รู้ดีว่าตะกุดของหลวงพ่อชำนาญน,นั้นดีขนาดไหนท่านตั้งใจสร้างเพื่อให้ลูกศิษย์ได้มีของดีเอาไปใช้พุทธคุณครบเรียกได้ว่าท่านตั้งจิตอธิษฐานให้ดีแล้วใครนำไปใช้ก็เห็นผลดีตามนั้น ใครทําการค้าการขายก็ให้เอาตะกรุดตะกรุดนี่ก็คือตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับจุ่มลงไปในน้ําทําเป็นน้ามนต์ประพรมสินค้าก็ได้หรือจะใช้จีบสาวก็ได้เออเขียนอย่างนี้จริงๆนะเขาเขาเขียนอย่างนี้จริงๆนะนี่ใครทําการค้าการขายให้เอาตะกรุดจุ่มลงไปในน้ําประพรมสินค้าก็ได้หรือจะใช้จีบสาวก็ได้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ก็ได้ ติดต่อราชการก็ได้ตะกุดของหลวงพ่อชำนาญมหาราชน้อยนี่ไม่ธรรมดาเลยทีเดียวตะกุดนี้ผู้รู้หลักไสยเวทจะหมายปองกันมากลูกศิษย์หลวงพ่อหลายคนรอตะกุดมหาราชน้อยนี้เพราะว่าตะกุดนี้สร้างยากแล้วก็มีกลเม็ดวิธีการเสกวิธีการทำก็ยากเรียกได้ว่าไม่แตกต่างกับตะกุดมหาจัก,กรพรรดิตราธิราช อันโด่งดังของหลวงพ่อชำนาญเลยเชียวนะแต่ตะกุดมหาราชน้อยเนี่ยแมต้องบอกกับคุณผู้ฟังจริงๆว่าจะเน้นทางด้านเมตตามากกว่าตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับท่านว่าชายหรือหญิงได้เอาไว้จะเป็นใหญ่เหนือเขาทั้งหมดนี่เขาว่าอย่างนี้นะชายหรือหญิงได้เอาไว้จะเป็นใหญ่ เหนือเขาทั้งหมดเป็นที่รักของเท้าพรยาเทวดาและมนุษย์ทั้งโลกเป็นของวิเศษใช้ได้สารพัดโอ้โหเดี๋ยวเดีเป็นที่รักของเท้าพระยาเทวาและมนุษย์ทั้งโลกโอ้โหไม่ต้องถึงทั้งโลกไม่ต้องถึงทั้งโลกแล้วครับเออเป็นที่รักแก่คนที่เรารักนี่แหละครับคนที่อยู่ด้วยกับเราเนี่ยโอ้ผมว่าดีที่สุดแล้วนะเขาว่าเป็นที่รักของเท้าภรยาเทวดา และมนุษย์ทั้งหลายเออเอาเป็นมนุษย์ทั้งหลายดีกว่านะเออไม่ต้องทั้งโลกอะ่ะนะหลวงพ่อท่านลงตะกรุดดอกนี้คือตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับด้วยแผ่นตะกัว่วลงเป็นยันมอญม้วนด้วยบทหิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดินนี่บทเออการทำตะกรุดนี่นะผมพูดนอกเรื่องนิดหนึ่งพออ่านถึงตรงนี้นะการเสกคือการทำตะกรุดเนี่ยนะครับครูบาอาจารย์ในยุคก่อนยุคเ่าเนี่ยท่านจะบอกก็ดีไม่บอกก็ได้นะ แต่้วนแล้วแต่เป็นเนื้อแท้ด้วยกันทั้งนั้นว่าเศกแผ่นนี่เศกแผ่นตะกุดแผ่นตะกัวเนี่ยแผ่นทองแดงแผ่นทองแผ่นทองเหลืองแผ่นยันเป็นเงินเป็นทองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครูบาอาจารย์ผู้รู้สรรพวิชาจะปัดซะก่อนนะจะเศกแผ่นซะก่อนนะเขาเรียกว่าปัดคือไอสิ่งไม่ดีที่อยู่กับแผ่นโลหะเนี่ยท่านจะเศกให้ดีถ้าไม่ดีท่านจะปัดออกก่อนนะการทําตะกุดแบบเนี่ย หลวงพ่อทรงวัดสาราดินก็ทําแบบนี้คือเสกแผ่นแรกตะกุดตะกัวอ่ะขอพระทานโทษพูดกับลิ้นพันคือแผ่นโลหะเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นตะกัวทองแดงทองเหลืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยท่านจะเสกครั้งแรกคือเสกหนุนหนุนธาตุในโลหะแล้วก็เสกปัดเรียกว่าปัดสิ่งไม่ดีออกไปแล้วก็ให้มีความดีให้มีความเข้มขลังพอที่จะรองรับพระยัน ในตำรับตำราต่างๆได้นี่ผมพูดให้ฟังนะครูบาอาจารย์ยุคก่อนยุกเก่าเนี่ยถ้าทําเป็นเสกเป็นท่านจะทําอย่างนี้นะเสกปัดซะก่อนนะเา้เาคราวนี้มาว่ากันต่อคือตะกุดที่ผมนํามาให้ท่านชมเนี่ยตะกุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับหลวงพ่อท่านม้วนกลึงด้วยบทฮิรันยักษ์ม้วนแผ่นดินบทนี้มีหลายบทนะที่จะม้วนเนี่ยฮิรันยักษ์หมายความว่าม้วนลวดเดียวเลยอ่า ม้วนให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นทีเดียวเลยกลึงทีเดียวเลยแปลว่าพระยันต่างๆคงมั่นไม่คลายไม่ถอนไม่งอนไม่แงนม้วนเข้าไปพรัยันต่างๆอยู่ในตะกุดครบถ้วนแล้วก็แผ่อิทธิฤทธิ์แผ่อนุภาพออกมาทีนี้หิรัญยักษ์ม้วนแผ่นดินนะทำการถักเชือกด้วยลายโบราณอายุทยาอาบน้ำว่าน อาบน้ำหมากที่หลวงพ่อท่านฉันตอนเสกพระตอนเสกของเครื่องมงคลต่างๆตะกุดนี้จึงออกสีฝาดนะเอตตะกุดนี้เอของทนายชาติถ่ายมาให้ดูนี่ออกสีฝาดผมดูดิมันสีออกน้ำหมากน้ำว่านใช่ครับเพราะว่าตะกุดนี้คลุกน้ำหมากที่อาจารย์ท่านเคี้ยว นะตอนเชิญครูตอนปลุกเสกวัตถุมงคลต่างๆนานานะตะกุดจึงมีสีฝาดกล่าวบรรยายคุณวิเศษครูบาอาจารย์ท่านกล่าวบรรยายคุณวิเศษของตะกุดนี้ไว้ถึงร้อยแปดประการใช้ได้สารพัดตะกุดดอกเล็กนี่นะมหาราชน้อยเนี่ยมีคุณวิเศษร้อยแปดประการโบราณท่านบอกว่าไอ้ร้อยแปดประการพันเก้าประการเนี่ยโหฝอยท่วมหลังช้างหมายความว่ามีคุณวิเศษน,นานาประการ ถ้าจะบอกถ้าจะทำฝอยในการใช้ท่วมหลังช้างเลยทีเดียวนะท่านจำแนกไว้เป็น16กลลบท16กลลเม็ดโดยสังเขปกลลบทที่หนึ่งมีตะกุดคู่ตัวใครฆ่าไม่ตายนี่เขาเขียนเอาไว้อย่างนี้นะมีตะกุดคู่ตัวใครฆ่าไม่ตายผมก็ขออนุญาตนะครับบอกสักนิดหนึ่งว่าถ้าไม่ถึงที่ไม่ถึงคราวอ่า แล้วค่าปลอดภัยใครทําอันตรายไม่ได้ผมพูดอย่างนี้ดีกว่านะเออมันก็จะไม่ไม่กลายเป็นว่าดูว่าฝืนกฎฝืนกรรมเกินไป 2. มีตะกุดคู่ตัวเป็นเลิศกว่าคนทั้งหลายนะจะคิดการสิ่งใดก็สําเร็จเสร็จสิ้น 3. ม,มีตะกุดคู่ตัวศัตรูตามมารูดไว้ด้านหลังตามไม่ทันมองไม่เห็นนี่เป็นกลเม็ดที่ใช้กับตะกุดมหารูด4ี มีตะกุดคู่ตัวสู้เขาเอาตะกุดไว้ข้างหน้าแม่แพ้เขาไม่ได้สีเสียท่าเขาไม่ได้เพราะเอาตะกุดไว้ข้างหน้าห้าตะกุดรูดไว้ทางขวานี่จะร้องลําทาเพลงหรือว่าจะพูดจาปราศัยก็เสียงเพราะสนอหูเป็นที่ติดตาตรึงใจ 6. เป็นตะกุดที่คู่กับตัวไปไหนมาไหนก็มีแต่คนรัก 7. ขุนนางเท้าพยากโกรธเกลียดเราเพียงใด ฆ่าเราไม่ได้โกรธเราไม่หลงเมื่อเห็นหน้าเราแปดจะให้มีลาบมากให้เอาตะกุดบูชาด้วยดอกไม้หอมอลาบผลจะเข้ามาหาไม่ขาดสายเก้าแก่งน้ําให้กินแก่งน้ําให้กินคนรักเราทั้งครัวเรือนนี่ผมคิดว่ากลเม็ดตะกุดเนี่ยที่เขาพารณนาเนี่ยนะครับน่าจะเป็นเอามาจากคําโบราณแก่งน้ําให้กินอย่างงี้ สมัยนี้คุณกินน้ําในตุ่มก็ไม่ก็ไม่ใช่นะเออสมัยนี้ก็ต้องดื่มน้ําขวดน้ําจากตู้เย็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาเป็นว่าตะกุดเนี่ยมีอานิสง์ให้คนรักเรานะว่ากันอย่างนั้นดีกว่า10บถ้าจะให้รักเหมือนแม่เลี้ยงเราให้พรมน้ําให้กินนะสิให้หญิงรักให้พรมดอกไม้ถ้าเธอหอมรักเราแน่อะ่ะ เอาตะก,กุดเนี่ยไปพรมดอกไม้แล้วก็ยื่นให้ผู้หญิงถ้าผู้หญิงหอมดอกไม้ปุ๊บแปลว่ารักเราแน่ 12. ขายของถ้าจะให้ขายดีให้เอาขันสำริศเอาตะก,กุดทำน้ำมนต์พรมสินค้าจะขายดี 13. บวควายช้างม้าดุร้ายเอาตะก,กุดใส่น้ำให้กินหายดุแลแปลว่าสะกดสัตว์ได้ 14. บูชาที่บ้านคุ้มได้ทั้งบ้านกันโรคภัยโรคระบาดต่างๆคนในบ้านไม่ทะเลาะบอกแว้งกัน 15. บูชาที่บ้านเป็นแคล้วคลาดปลอดภัยคุ้มครองคนทั้งบ้าน 16. มีตะกุดอยู่กับตัวอธิษฐานผลอย่างไรก็สำเร็จเป็นอัศจรรย์แคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาบชนะศัตรูโอ้สรรพคุณท่านว่าเอาไว้ถึง16กลละบท16กลลเม็ดเลยทีเดียวก็รวมความว่าตะกรุดมหาราชน้อยนี่ นี่ผมปิดตำรานะผมจะพูดให้คุณฟังว่าตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยเป็นตะกรุดซึ่งมีคุณวิเศษดุจเดียวกับตะกรุดมหาราชใหญ่เป็นตะกรุดสุดวิเศษดุจเดียวกับตะกรุดมหาจัก,กรพรรดิราธิราชแต่เข้าใจว่าที่เป็นมหาราชน้อยเนี่ยท่านถอดกลบทมาถอดวิชาถอดคาถามานะท่านถอดคาถ,อดา,ถอดาถามา,นะา,า,า,มาเป็นข้อมาเป็นบทเพื่อที่จะ ไม่ยืดยาวย่นย่นเยอะจนเกินไปเพื่อที่จะเอามาเขียนลงในแผ่นตะกัวเป็นตะกุดดอกเล็กถอดกลลบทบทสำคัญมาเป็นตะกุดดอกเล็กเนี่ยเวลาพกพาติดตัวไปไหนมาไหนก็สะดวกกว่าดอกใหญ่ที่จริงอาจารย์ท่านทำตะกุดมหาจาักรพรรดิตราธีราชดอกใหญ่เอาไว้โอ้รุ่นแรกนะดอกหนักมากยาวสักผมนึกก่อนนะยาวประมาณสัก7นิ้วเป็นอย่างต่ำอะ่ะนะ แขวนไม่ได้ผมมีบุญได้มานะได้มาหลายดอกเลยนะครับได้มาในตอนหลังอาจารย์จะดีดสาราเนี่ยจำได้นะก็เอาไปถวายคืนอาจารยนะ์ถวายคืนเพื่อที่จะให้อาจารย์ออกให้กับคนที่มาทำบุญถือว่าเป็นการร่วมบุญกับวัดอีกโซดหนึ่งผมเช่ามาแล้วก็เอาไปถวายคืนกลายเป็นว่าโอ้โหเสียดายอยากจะหยิกแขนตัวเองแล้วเกินตะกุดมหาจากักรพรรดิรุ่นแรก หากันให้ควักเลยเออจากราคาตอนนั้นพันไม่ถึงพันแปดร้อยหรือพันหนึ่งเนี่ยคนหาเป็นหมื่นนะครับถ้ากุดมหาจกักรพรรดิรุ่นแรกของอาจารย์นะดอกให้ดอกใหญ่กระเถอให้หนกักกระเถอค้นหากันเป็นหมื่นเป็นหลายหมื่นเลยมีข่าววงในกระซิบว่านักการเมืองท้องถิ่นมีประสบการณ์เอมีประสบการณ์เรียกว่าโกงความตายยือ้อชีวิตมจจุราชกันอย่างนั้นแหละเอาว่ากันง่ายๆนะ ก็เลยกลายเป็นของหายากทีนี้ถ้ากุฎมหาจักรพรรดิตราธิราชอาจารย์บอกทําไม่ไหวเศก็ยากลงพระยันก็ยากการลงพระยันจักรพรรดิตราธิราชอาจารย์ลงเป็นยันมอนซะด้วยซ้านะพอลงเป็นมอนเนี่ยคือลงเป็นยันเนี่ยไม่ว่าจะขอมจะมอนเนี่ยนะครับการลงก็จะต้องเป็นลงเป็นคนละบทกลเม็ดมีตาหมากลุกลงตามตาหมากลุกมีบางบทลงวนลงเวียนบางบทลงขวามาซ้ายบางบทลงซ้ายไปขวาเนี่ย หลอกล่อก,กันอยู่นะอาจารย์เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นทำมหาราชพอทำมหาราชก็โอ้คนต้องการนะหมดอีกอาจารย์เลยบอกทำมหาราชน้อยก็คือตะกุดนี่แหละครับมหาราชน้อยแต่จุดประสงค์จุดใหญ่ใจความการทำตะกุดมหาราชน้อยเนี่ยนะครับนอกจากจะคุ้มของชีวิตดุดเดียวกับมหาราชใหญ่ดุดเดียวกับมหา,าจากกักรพัิราธิราชแล้วนอกจากจะเน้นด้านชนะอุปสรรคชนะศัตรูเหนือคนเหนือ ทุกโศกโลกภัยต่างๆแล้วยังเน้นทางด้านเมตตาเน้นทางด้านมหานิยมขีดเส้นใต้คําว่าเน้นเมตตามหานิยมหมายความว่ามีคุณวิเศษทางด้านนี้เพิ่มพูนทวีขึ้นไปอีกท่านต้องการที่จะให้เป็นเมตตามหานิยมเพิ่มด้วยเหตุที่ต้องการที่จะให้สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงสิทธิ์ที่เป็นพ่อค้าแม่ขายสิทธิ์ที่เป็นนักธุรกิจ ได้นําไปติดตัวนําไปใช้นำไปบูชาเพื่อที่จะเพิ่มพูนสเนเมตตามหานิยมเพิ่มเข้าไปอีกคุณก็จะเห็นได้ว่าตะกุดมหาราชน้อยเนี่ยครบเครื่องการอาถรรพ์คู่ชีวิตอ่านี่ครบมีเมตตาหนุนธุกรกิจการค้าม,มีเสริมเข้าไปอีกจึงกลายเป็นตะกุดดอกเล็กดอกจอยที่ทรงอนุภาพสูงสุดนะถามว่าทำไมอาจารย์ชาติรู้ ก็ผมใช้อยู่ตะกรุดมหาราชน้อยเนี่ยเป็นตะกุดดอกเล็กดอกจ้อยใช้ง่ายติดตัวง่ายผมก็มีบูชาอยู่ก็ความคับข้องใจอุปสรรคกวากน้ำที่จะมีจะเกิดในชีวิตก็มาลายหายสิ้นไปทั้งยังช่วยหนุนเรื่องลาบผลหนุนเรื่องโภกทรัพ์์ชนิดที่เรียกได้ว่าเด่นชัดที่สุดเลยครับตะกุดมหาราชน้อยหลวงพ่อชำนาญวัดบางกุฎีทองณนะขณะนั้นนะครับอ้าว ของดีแบบนี้ถ้าท่านอยากได้ทําอย่างไรยังพอมีที่ผมนิดหน่อยนะยังพอแบ่งได้นิดหน่อยถ้าหมดแล้วก็หมดกันหาไม่ได้อีกแล้วนะครับถ้าอยากจะได้คุณกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบในตอนท้ายของคลิปจะมี QR code คกับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อให้ติดต่อสอบถามกันได้โดยสะดวกคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ก่อนจะขอประสาทพอในคุณผู้ฟังทุกท่านจงสิทธิกิจังสิทธิกำมังสิทธิลาโพชโยนิจังพุทธังรักษาธรรมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาศสันติ ผมอาจารย์ชาติน่าจะครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ